機動戦士 Gundam: Battle Operation 2。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ Anime-HIME เราก็มาอยู่กับเกม Gundam Battle Operation สอง รอบนี้ก็มาอยู่กับตัวของ จิมแคนน่อนอีกเช่นเดิม รอบนี้สีจะเป็นสีส้มนะครับผม สีนี้เนี่ยจะเป็นสีของทางของแอฟริกาเหนือนั่นเองอ่ะ ฐานทัพแอฟริกาเหนือได้ใช้สีนี้อืมด่านที่เราเล่นเนี่ยเป็นด่านเมืองนะครับผม <laughs> โคตรต่างว่ะ ไอตอนเล่นอเมริกา กูไปซะแอฟริกาเลย เออ เหมือนต้องสลับกันเปล่าวะ <laughs> เอาหุ่นอเมริกามาเล่นด่านนี้ และเอาหุ่นแอฟริกาไปเล่นด่านไอ้ด่านเครื่องบินตกนู่น เออ <laughs> สลับกันสลับกันบ้างเออแหม เราลุยนอกบ้านครับลุยนอกบ้าน มาอีกเหมือนเดิมนะครับผมเหลืองสองเออเหลืองสองไม่รู้จักกันนะ มันแค่เอาเหลืองมาด้วยกันเฉยๆ แหมแหมเหลืองเรานี่ไม่ได้พกสไนด้วยนะ พกบาซูก้า ไลกาดไลกาดไม่คิดว่ามันจะเคาน์เตอร์มา เก็บมันเลย เก็บมันเลย อย่าบังลูกปืน อย่าบัง ยิงเออยิงไป ยิงไปอ่ารอบนี้พกบีมมา โอ้โห อีฟีสองตัวเลยมีอักไก่ด้วย อักไก่เหรอ อักไก่เหรอ และไอ้บ้านไหนอยู่หลังเราวะ อ๋อโอเค เหลืองฝ่ายนั้นเป็นตัวนี้นี่เอง แซกแซกแซกแคนนอนเอง ชิวๆหุ่นแดงมาเก็บมันนี้ เออ เก็บอักไก่ก่อน อักไก่เป็นภัยกับเรา ทีมเรานี่มันดีมทีมเลยอะ <laughs> เหลืองสองแดงสองฟ้าสอง ยิง มันมาแล้วอักไก่กูชิงละ เออ เออ อีฟีเดี๋ยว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  <laughs> โอ้ยหลัง อืม โอ้ย เหลืองสองตัวโดนพร้อมกันเลย เอ้า แล้วทีมเรามันลงหุ่นทำไมวะ โอ้ มันจะไปยึดฐานเหรอ เออ มันน่าจะลงไปยึดฐาน B ก็ได้ <laughs> กูไปยึด C ก็ได้ จะยึดได้ไหมไม่รู้เลย เออ แหมทีมเรามันไว้ดิงโก้ด้วยนะ จิมไว้ดิงโก้ด้วย โอ้โห กะจะชาร์จบีมยิงตายอย่างเดียวเลยใช่ไหม โอเคยึดได้ ยังไม่มีใครขวาง ยังไม่มี ยังไม่มี โอเค มันจะมาคืนเปล่า เฮ้ย คืนว่ะ เอาคืน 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 เรามีจังหวะได้ปล้นหุ่นแน่นอน เห็นไหม ไม่เห็น ไม่มีใคร มึงคิดไปเอง ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ เอาเลย เอาเลย นั่นแหละหุ่นมึงกูขอ <laughs> เออ แหมแหมแหม เลือดเต็มด้วยนะหุ่นตัวเนี้ย เมื่อกี้เห็นมันเดินมาเลือดเต็ม ขอครับ ขอ ขอ นั่นแหละเสร็จโจรสิมึง <laughs> เออ อีฟีดด้วยนะ หืม ไปเลยไปเลย ทีมเรามีเหลือตัวเดียว โป้งนัดหนึ่ง ฟาดอีกนัดหนึ่งมันกิ้งออกทันอีก กูแถมให้อีกนัด เอออย่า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 ไอ้เคาน์เตอร์อย่า <laughs> เรียบร้อยเพื่อนมึงตายละ มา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 เออ ดิ้นไม่ได้อะเพื่อน ดิ้นไม่ได้อะ ยิงดิสูดานเออติดโล่อีกขอบคุณ <laughs> สูดานไม่ยิงติดโล่ เออ สูดาน เออแหม หุ่นแดงภาษาอะไรวะสู้หุ่นเหลืองไม่ได้เนี่ย โอเคลงหุ่น เพราะว่าหุ่นมันจะระเบิดแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเราขโมยหุ่นศัตรูเนี่ยจะมีเวลาอยู่หนึ่งนาทีเออถ้าครบหนึ่งนาทีแล้วหุ่นมันจะระเบิดเออเหมือนกับปล้นหุ่นไม่พอวางระเบิดไว้ที่หุ่นมันด้วยเออ เอาครับเอาหุ่นเรากลับมา <laughs> แค่นี้ก็เหลือแหล่แล้ว ส่วนศัตรูที่โดนปล้นหุ่นไปก็ จะไม่มีหุ่นใช้นั่นเองครับผมเออเหมือนกับว่าเราเมื่อกี้ เล่นแบบอ่าอะไรนะหกต่อห้าเออหกต่อห้า เดี๋ยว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 ไอคนที่โดนเราปล้นหุ่นมันจะมายึดฐานว่ะ <laughs> เห็นกูเห็น อย่า อยู่ไหน เออมึงเนียนอยู่ตรงไหน เออ อีฟีดอย่าอย่าอย่า มันอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่
攻撃支援が実施されるよ。危険エリアから回避しておこう。
ไม่เอา อีฟีดอีกแล้วเออยิง ยิงเว้ย ยิงเว้ยเออไม่พกปืนกลมาหรอกวันเนี้ย เฮ้ยโอ้โหหลัง อ่านั่นไงเราโดนยึดฐานบีแล้ว เฮ้ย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  ช่างมันเถอะขโมยหุ่นมันได้ก็พอละ <laughs> แค่นี้ก็สะใจแล้วครับยิง เออยิง เฮ้ย เฮ้ย อีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งเออ
結構ダメージ上がってるよ。際どい勝負だけど
อาไกอยู่โน่น
ここからだよ。
ไม่เอาเราจะไม่ยุ่งกับอาไก ยิง ยิงอีกนัดเออว่าเหลือแหละ ไอ้นี่มันคนที่โดนเราปล้นหุ่นนี่ เอ ขอให้หุ่นหน่อยนายเอ้ยอุ้ยอาไก่แซ่มาถึงได้ไง อืมออกหุ่นไม่ทันว่ะกะว่าจะไปยึดหุ่น ไม่ใช่จะไปยึดฐานเออกะว่าจะไปยึดฐานคืนซะหน่อย ขัดอีฟีแค่นี้ก็เหลือแหละแล้วครับปินปิน มีคนไปวางระเบิดฐานแล้วด้วยนะโอ้ไปกู้กันสองคนไหวป่ะเพื่อน ไหวป่ะวะ ไหวป่ะไหวป่ะไหวป่ะ
味方が爆弾を解除中。いってらっしゃい。
ลงมาช่วยหน่อยแล้วกัน เผื่อไม่ไหวเว้ยเออเผื่อไม่ไหว มีคนมีคนมันมีคนอยู่เก็บคนก่อน เก็บคนก่อนมึงเก็บคนได้ยัง เฮ้ย อืม น่าจะได้อยู่หรอกมีตั้งสองคนนะ
拠点の重要度が上昇。
มาอีกแล้วอีฟีดตัวเดิมเลยเออ เออ อะไรอะไก่อะไรอะไร <laughs> มึงไม่รู้เหรอ เออ แหมมันจบแล้วข้าอยู่สูงกว่า มีคนลงหุ่นจะไปวางระเบิดอีกแล้วด้วยนะ วางเลยครับตามสบายวางเลยครับวางเลยครับ กูให้โอกาสมึงวางเลยครับ อืมกูยิงมึงตายก่อนเนี่ยแหละ อักไก่อย่าอักไก่เออ มาช่วยกันหน่อยมาเก็บอักไก่ก่อนเดี๋ยวกูจะเก็บคนให้ เออ มันมีคนมันมีคนมันมีคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบัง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  คนมันยังอยู่โอ้ยงั้นพวกมึงเคลียร์กันไปแล้วกัน อืม บังมิดเลยเฮ้ยคนมันยังไม่ตายคนมันยังไม่ตายเฮ้ยเมื่อกี้พวกมึงยิงไม่โดน นั่นไงคนมันยังอยู่ เออ เฮ้ยสองคนด้วยสองคนสองคนสองคนอย่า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  ยิงโอเค ไปละ ทีมเรามัน กู้ระเบิดกันไม่ดูเลยมีสองคน เออ ทีมเรามีคนไปวางระเบิดด้วยนะเออเรากู้ระเบิดได้ถ้าฝ่ายมันปลดระเบิดไม่ได้แต้มก็นำขาดละ โอเค ไป อะไรเบอร์หนึ่งไรประโยชน์มากเลยนายอ่ะกูเห็นมึงลงตั้งแต่แรกๆ นำแล้วทีมเรานำแล้ว อาไกว่ะอาไกอีกแล้วขึ้นเว้ยอย่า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 อาไกอย่าอย่า <laughs> อาไกเอาเหลืองไม่ได้ เออ อืม ยิง มันจบแล้วข้าอยู่สูงกว่า <laughs> โอเคก็ผ่านไปเลยแล้วกันนะครับผมกับตัวของจิมแคนนอนแอฟริกาเหนือนะครับผมจะเป็นสีนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ตัวต่อไปสวัสดีครับผม โอ้ top สามด้วยนะ <laughs> โอเคไปละ
Take on the moving skies, I found the only way. I've gotta be blazing flash, be greater and you'll come away.
Yeah. So pass the beat, got the voice to fly.